Hello and welcome to Double Clutch City แปลเป็นไทยดีกว่า <laughs> ยินดีต้อนรับนะฮะทุกคนกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะ ก็ตะกี้ใช้คำว่า City ทั้งที่มันควรจะแปลว่าเมืองใช่ปะ เรื่องนั้นช่างมันเถอะนะฮะ เพราะว่าวันนี้ฮะผมจะพาทุกคนมาดูคลิปสั้นๆแล้วกันผมคาดหวังว่านะ ว่ามันน่าจะเป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆนั่นก็คือไปเช็คฮะว่าผู้เล่นคนใหม่ซึ่งอาจจะหน้าเก่าด้วยนั่นแหละของ LA Lakers เนี่ย มีความแม่นแค่ไหน คืออ่ะเดี๋ยวผมไปอธิบายข้างในคลิปดีกว่าว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้ออกมานะฮะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ความแม่นของแต่ละคนแล้วทุกคนคิดว่าไอตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยจะช่วย LA Lakers ได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ลองมาฟังคลิปนี้กันก่อนละกัน ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบตัวที่ได้มายังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเข้าเรื่องความแม่นเรามา ย้อนความหลังกันเล็กน้อยนะครับ ก็คือการที่ทางด้าน LA Lakers เนี่ยได้พี่เต่ามาใช่ป่ะเราก็กลายเป็นว่า 3 Big Three อย่าง Russell Westbrook Anthony Davis แล้วก็ป๋าเจมส์ของเรา ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีความกังวลฮะว่า เฮ้ย แล้วบัดดี้ฮิลกูล่ะนะฮะหรือว่าตัว 3 แต้มแม่นๆของกูล่ะมันหายไปไหน เพราะว่าพี่เต่ามาทุกคนรู้ดีครับว่าเปอร์เซ็นต์การยิง 3 แต้มเนี่ยมันลดลงฮวบแน่ๆเลบรอนก็ยิงได้โอเค AD ก็ยิงได้แต่ถามว่ามันต้องมีมือปืนไหม มันต้องมีแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นหลายคนเป็นกังวล รวมถึงปีที่แล้วเนี่ยก็มีปัญหาเรื่อง 3 แต้มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในปีนี้ครับ มาฮะ มาฮะ เราจะมาดูว่า เฮ้ย การที่ได้พี่เต่ามาแล้วหลายคนเริ่มกังวลว่า 3 แต้มอ่ะมันเป็นไหน ทีนี้ทางด้าน LA ก็เลยเสริมทัพยกใหญ่เลยเป็นผู้เล่น veteran ซะส่วนใหญ่ด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่ 3 and D บ้าง มีคนที่ 3 แต้มดีบ้าง แล้วก็ส่วนสูงกับ physical ดีบ้าง แต่ว่าแน่นอนครับว่าจุดเด่นของพวกเขาเนี่ยแม่งคือความแม่นจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเช็คเลยครับว่าเขาแม่นกันแค่ไหนนะ เพราะว่าการเสริมทีมครั้งนี้ในความรู้สึกส่วนตัวของผม ผมรู้สึกว่าเลเกอร์เสริมได้ดีมากๆพอสมควรนะ เพราะว่ามันจะช่วยกลบจุดด้อยของพี่เต่าได้อย่างพอสมควรเลยในการที่เอาคนอื่นที่มีความแม่น 3 แต้มเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเลเกอร์ทำถูกจุด โอเค คุณไปเอาเต่ามาปุ๊บ แต่ว่าผมเสริมทีมด้วยตัวที่มันเป็น 3 and D ยิง 3 แต้มแม่นแบบครองบอลได้ โอ้หลายอย่างฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกรดการเสริมทีมเนี่ยถือว่าคลาส A เลยนะ คลาส A เลยที่ผมให้และแน่นอนว่าปีนี้เลเกอร์คือเต็งแชมป์อีกทีมหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยครับ อ่ะตอนแรกก็ว่าจะเกริ่นนิดเดียวนะ เกริ่นนานไปหน่อยขอโทษด้วยมาเข้าเรื่องกันแล้วนะฮะ คือถ้าเราจะวัดเนี่ยว่าคนนี้แม่นหรือเปล่าเนี่ย ผมขอใช้มาตราการวัดเป็นค่าเฉลี่ย 3 แต้มของ NBA นะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ย 3 แต้มของ NBA ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 36.7% นะครับ ทุกคนจำค่านี้ไว้ดีๆนะ 36.7% คือเปอร์เซ็นต์ความแม่น 3 แต้มแบบเป็นค่าเฉลี่ยของ NBA ในปีที่แล้ว แล้วทีนี้ฮะ ผู้เล่นที่เรียกได้ว่ายิงดีเนี่ยคือเท่าไหร่ อ่ะ ยิงดีคือแม่งแม่นจริงๆอ่ะ ก็ถ้าให้เทียบง่ายๆก็ JJ Redick หรือว่า Duncan Robinson อะไรพวกนี้ใช่ไหม ซึ่ง ผู้เล่น NBA ที่เขานับว่าแม่น 3 แต้มเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 40%ครับ ในการยิง 3 แต้มนะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ rate นี้นะ ก็คือประมาณ 36.7% ถึง 40%เนี้ย อันเนี้ยผมถือว่าดี แต่ว่าถ้าเกิน 40%เนี่ย ผมถือว่าแม่น โอเคป่ะ อ่ะ ใช้ rate นี้กันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากผู้เล่นที่ยิงแม่นน้อยที่สุดครับ นั่นก็คือทางด้านเทรเวอร์ อาริซาครับ ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยนะ ทางด้านเทรเวอร์ อาริซาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การยิง 3 แต้มลงไปถึง 35%ครับ ซึ่งอันนี้มันต่ำกว่ามาตรฐานของ NBA เนาะ แต่ที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้ไว้อย่างหนึ่งคือในปี 2019 ถึง 2020 ตอนทางด้านเทรเวอร์ อาริซาอยู่กับพอร์ตแลนด์เนี่ยเขามีความแม่นถึง 40%เลยนะครับ ซึ่งถือว่าแม่นเนาะในเกณฑ์การวัดของเรา แต่ว่าปีล่าสุดเนี่ยตกมาอยู่แค่ 35%แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาได้ลงเล่นน้อยด้วยแหละนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มที่จะมีอายุแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนแรกคือเทรเวอร์ อาริซาเราก็เฮ้ยโอเคเฉยๆ แต่สิ่งที่ได้จากเทรเวอร์เนี่ยคือการเล่นเกมรับ แล้วก็การยิง 3 แต้มแม่นนะสำหรับผมจริงๆอ่ะถ้าไม่นับ stat อ่ะผมรู้สึกว่าทางด้านเทรเวอร์เนี่ยเป็นคนที่แม่นมากเมื่อแบบบอลมันไปถึง corner นึกภาพออกไหมอ่ะโอเค คนแรกจบไป ทีนี้มาถึงคนที่ 2 ครับ เรา step 3 แต้มขึ้นไปหน่อย นั่นก็คือทางด้านเคนดริกนันนั่นเองนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นสไตล์เล่น pick and roll ซะมากกว่า แล้วก็เรียกได้ว่าตอนอยู่ฮีทเนี่ยก็เล่น pick and roll ดีมากๆ แต่ว่าพอมาอยู่เลเกอร์สเนี่ยก็น่าจะขยับตัวไปเป็น shooter มากขึ้น และเปอร์เซ็นต์ 3 แต้มของเขาเนี่ยก็คือ 38.1%ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยที่มากกว่า NBA ซึ่งถือว่าโอเคเลย แล้วถ้าไปดูเนี่ยว่าเกมหนึ่งแกยิงกี่ครั้งนะฮะ เกมหนึ่งเนี่ยแกจะยิงประมาณ 5.7 ครั้งครับ แล้วลงประมาณ 2.2 ครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเค แล้วก็สามารถตั้งความหวังไว้ได้ว่ามึงโล่งเมื่อไหร่เนี่ย โอ้เรียกได้ว่าลงเมื่อนั้น ทีนี้เรามาดูคนถัดไปฮะ คนถัดไปคือใครฮะ คืออีกคนหนึ่งที่ผมชอบนะ ก่อนที่เขาจะได้รับอาการบาดเจ็บ นั่นก็คือทางด้านของมาลิกมังนั่นเองครับ ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเขาได้ลงน้อยหน่อยอย่างที่ผมบอกเพราะว่าเขาเจ็บเนาะได้ลงไป 42 เกม และความแม่นในการยิง 3 แต้มของเขาเนี่ยคือ 40.1% นะครับ แล้วถ้าใช้มาตรฐานการวัดของเราเนี่ย 40% มันถือว่าแม่นแล้วนะเว้ย แล้วการยิงต่อเกมของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 5 ลูก แล้วลงไป 2 ลูกต่อเกม ซึ่งถือว่าเฮ้ยโอเคแล้วคุณเริ่มแม่นแล้ว แต่ว่าไม่ใช่แค่มาลิกมังแน่นอนครับ และที่ผมบอกว่าไม่ได้มีแค่มาลิกมังเนี่ย ผมหมายถึงทางด้านเคนเบสมอร์ครับ ที่ปีที่แล้วอยู่กับ Golden State Warrior นะ แล้วสามารถยิง 3 แต้มเนี่ย สูงถึง 40.8% ทุกคนไม่ได้ฟังผิดครับ ขนาดผมก็ยังอึ้งเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยได้เช็ค stat ทางด้านเคนเบสมอร์นะว่า เฮ้ยเขายิง 3 แต้มแม่นเหมือนกันนะ โดยที่ยิงเฉลี่ยต่อนัดเนี่ยอยู่ที่ 2.7 ครั้งครับ แล้วลงไป 1.1 ลูก โอเคแหละว่า เฮ้ยเขา improve ขึ้นมามาก แต่ถ้าถามว่าถ้าเขาได้ยิงเยอะกว่านี้ มันก็เป็นค่า vary อยู่เหมือนกันว่า เฮ้ย แกอาจจะได้ยิงลงบ้าง ไม่ลงบ้างพอสมควรนะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ตอนที่แกอยู่ใน Atlanta Hawks ใช่ไหมครับ ในปี 2017 ถึง 2018 เนี่ย แกได้ยิงประมาณ 4.2 ลูก แล้วลงไปประมาณ 1.7 ลูก ซึ่งมันถือว่าเป็น 39.4%ก็ใกล้เคียง 40%เหมือนกันครับ แต่พอซีซั่นถัดมาเนี่ย 2018 ถึง 2019 ที่แกอยู่ Atlanta Hawks เหมือนกันเนี่ย แกกลับยิงไปได้เพียงแค่ 32%เท่านั้น แต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยกราฟมันเริ่มขึ้นครับ กราฟความแม่นมันเริ่มขึ้น ถึงแม้ว่าจะได้ยิงน้อยเนี่ย แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเกมหนึ่งเคนเบสมอร์ได้ยิงสัก 4 ลูกเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเข้าประมาณ 1.7 ถึง 1.8 ลูกเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ฝากความหวังไว้ได้ แถมเล่นเกมรับได้ดีด้วย แล้วคนถัดมาครับไม่ใช่ใคร และแน่นอนว่าสถิติในปีที่แล้วเนี่ยเกิน 40%อีกเช่นเคยครับ นั่นก็คือทางด้านของคาร์เมโลแอนโทนีครับ ขวัญใจของผมนั่นเองแหละนะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขายิง 3 แต้มเนี่ยลงไปถึง 40.9% นะครับ 40.9% ซึ่งถ้าใช้มาตรฐานการวัดของเราเนี่ยก็คือการที่คาร์เมโลแอนโทนีเราสามารถบอกได้นะว่าเขาแม่น ซึ่งถ้าถามว่าเฮ้ยไอ้ 40.9%เนี่ยเขาได้ยิงไปกี่ลูก นัดหนึ่งเขาได้ค่าเฉลี่ยในการยิง 3 แต้มเนี่ยถึง 4.7 ครั้ง และลงไปถึง 1.9 ครั้งนะครับ โดยที่เล่นไปถึง 69 เกม เพราะฉะนั้นความฟิตความแม่นอะไรต่างๆเนี่ยทางด้านคาเมโลเริ่มจากที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเฮ้ยเขายังมีกึ๋นยังมีแววดีพอที่จะเล่นใน NBA และการเป็น 3 แต้มของ LA Lakers เนี่ยน่าจะช่วยเรื่องนี้ได้พอสมควรครับ และคนสุดท้ายครับ เรียกได้ว่าแม่นที่สุดในทีมนั่นก็คือมีการยิง 3 แต้มสูงถึง 42.2%นะครับ นั่นคือทางด้านของเวนเอลลิงตันนั่นเอง เราได้ถามว่าการยิงของเขาต่อเกมเนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับ นั่นก็คือปีล่าสุดนะครับ ยิง 3 แต้มเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับ 6 ลูกต่อเกมนะ แล้วลงไปถึง 2.5 ลูกต่อเกม โอ้ เรียกได้ว่ามีความแม่นจริงๆ ซึ่งมันจะช่วย spread the floor ให้ทางด้าน lebron ให้ทางด้านเต่า ให้ทางด้าน AD เนี่ย ได้เล่นง่ายขึ้นแบบชัดเจนมากๆ ซึ่งผมว่าการเสริมเวนเอลลิงตันเนี่ย ก็เพราะน่าจะเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียว ทีนี้มาสรุปง่ายๆกันครับ 6 คนที่ผมพูดไปเนี่ย ก็จะมีแค่ทางด้านเทรเวอร์ อาริซาคนเดียวที่ต่ำกว่ามาตรฐาน NBA ทางด้านเคนดริกนันเนี่ย อยู่ในระยะปลอดภัย อ่ะ เรียกอย่างนั้นดีกว่า ระยะที่มันแม่นพอสมควร แต่ถ้าถามว่าไออีก 4 คนเนี่ย ที่เราใช้มาตรการวัดจากปีล่าสุดนะครับ ทั้งมาลิกมัง เคนเบสมอร์ คาเมโล แอนโทนี และเวนเอลลิงตันเนี่ย มันเกิน 40%ทั้งนั้นครับ เรียกได้ว่ายิงแม่นเลยแหละในพื้นที่ 3 แต้ม เพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับว่าถ้าฟอร์มของทุกคนเนี่ยยังเหมือนในฤดูกาลที่แล้วนะ แล้วมีโอกาสยิงพอสมควรเนี่ย ผมว่า ผู้คนเหล่านี้แหละจะช่วยทางด้านพี่เต่าทางด้าน AD ทางด้านเลบรอนได้ดีมากๆ เพราะว่าการเล่นเกมรับการครองบอลของทางด้านเคนเบสมอร์การ drive เข้าหาห่วงของทางด้านมาลิกมังการที่เทรเวอร์ริซาไปยืน 180 หรือว่าเวนเอลลิงตันมา spreading the floor เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าครบครันฮะ ครบครันจริงๆ ก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าผมให้เกรด A ไปเนาะในการเพิ่มเติม roster ของ Lakers ก็ต้องรอดูแหละครับว่าฤดูกาลจริงเนี่ยจะ work หรือไม่ work กันแน่นะฮะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ